สวัสดีค่ะ แนนจาก dtac Business ค่ะทำธุรกิจให้เติบโตว่ายากแล้วทำธุรกิจให้อยู่รอดยิ่งยากกว่า วันนี้แนนมีความตั้งใจจะมาช่วยผู้ประกอบการทุกท่านลดต้นทุนค่าใช้จ่ายการใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือ ทั้งภายในองค์กรและภายนอกองค์กร ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
เล็กจาก dtac Business นะคะ เนื่องด้วยสภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันบวกกับสถานการณ์ของโควิดด้วยนะคะ ตรงส่วนนี้จะดีกว่าไหมคะ ถ้าวันนี้เล็กจาก dtac Business นะคะมีโปรแกรมง่ายๆ มาช่วยจัดการระบบให้กับคุณลูกค้าได้ทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ประหยัดเงินขึ้นนะคะ
ฝน dtac Business dtac Business มีตัวช่วยให้ผู้ประกอบการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของอินเทอร์เน็ตมือถือ ตัวช่วยที่ 1 จัดระบบควบคุมค่าใช้จ่ายให้อยู่หมัดแบบ 100% และไม่คิดค่าบริการอื่นแบบไม่มีเงื่อนไข 2. การจัดเบอร์โทรศัพท์มือถือให้มีประสิทธิภาพที่ดี โดยแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต dtac Worry Free อินเทอร์เน็ตไม่จำกัดและโทรฟรีไม่อั้นตลอด 24 ชั่วโมง 3. การทำงานแบบมืออาชีพโดยระบบ dtac One Call ระบบมือถือที่ทำให้การติดต่อสื่อสารทั้งภายในและภายนอกให้มีประสิทธิภาพที่ดีและรวดเร็ว